ทุกคนจ๋า มื้อนี้สิมาเว้าให้ฟัง มีเพื่อนๆ มีน้องๆเพิ่นถามมาอีกเนาะค่ะว่า ถ้าสมมุติว่าเราเฮ็ด challenge ประจำสัปดาห์บ่บ่สำเร็จทุกสัปดาห์บ่ได้ดาวครบหนึ่งร้อยดาวจั่งซี้สามารถผ่านได้บ่ผ่านผ่านการสร้างรายได้ได้บ่อันนี้ก็คือเพิ่นสอบถามมาเนาะค่ะ ตอนที่แม่กุ้งเฮ็ดก็มีผ่านบ้างบ่ผ่านบ้างเนาะแล้วแต่ อันนี้บ่สามารถรู้ได้ว่าระบบเพิ่นจะให้ผ่านบ่ขึ้นอยู่กับระบบค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับระบบทั้งหมดเลยค่ะ อาจจะมีสิทธิ์ผ่านหรืออาจจะบ่มีสิทธิ์ผ่านขึ้นอยู่กับระบบว่าเพิ่นจะเบิ่งเนื้อหาที่เราโพสต์เรามีความสม่ำเสมอบ่นะคะ บางบางบางสัปดาห์ถามว่าแม่กุ้งแต่ก่อนครบบ่บ่ได้ดาวครบคือกันค่ะ ดาวร้อยดวงถามว่าครบบ่ challenge แต่ละสัปดาห์บ่ได้ครบค่ะ เพราะว่ามันบ่มีไผให้เราเนาะนอกเสียจากว่าอ่าเพื่อนคนรู้จักกันเพิ่นส่งให้เราแบบจั่งซี้นะค่ะ เพิ่นส่งให้เราได้เพิ่นก็ส่งให้เราได้ที่เห็นเราเฮ็ดให้กำลังใจกันนี่ล่ะค่ะ แต่ว่าถามว่าถ้าถ้าถ้าได้ดาวถ้า challenge บ่ครบทุกอาทิตย์สามารถผ่านได้บ่อันนี้ขึ้นอยู่กับระบบล้วนๆค่ะ ว่าเพิ่นจะให้เราผ่านบ่แล้วก็ผู้ลางคนบอกว่า ยอดยอดการรับชมลดลง ยอดปฏิบัติอ่าลดลง คือ จะเข้าไปเบิ่งว่าบางคนน่ะ เป็นหยังคือลดเนาะค่ะก็ก็เพราะว่าห้ามื้อที่แล้วห้ามื้อที่แล้วขยันขันแข็งมากเลยค่ะ ขยันโพสต์โพสต์หลายโพสต์แรงโพสต์เป็นสิบโพสต์แต่มื้อต่อมาค่ะ มื้อต่อมาได้สามโพสต์สองมื้อที่แล้วได้โพสต์หนึ่งจั่งซี้นะค่ะ มันสิบ่ลดจั่งใดล่ะค่ะคุณพี่ มันสิบ่ลดจั่งใดล่ะค่ะ ถามแหน่มันต้องลดอยู่แล้ว เพราะว่าความสม่ำเสมอ เจ้ามันบ่มี ก็เลยว่า ก็เลยว่านี่ คือจั่งคือจั่งช่องแม่กุ้งเนาะสังเกตเบิ่งแล้วถ้าเฮ็ดผ่านมาอ่า ประมาณเดือนเมื่อกี้นี่ล่ะ ถามว่ามีลดบ่มีเป็นบางมื้อที่เจ้าของเมื่อย ที่เจ้าของเมื่อยบ่ได้ลงคลิปยาวบ่ได้ลงคลิปยาวสม่ำเสมอลงเป็นคลิปสั้น ซึ่งคลิปสั้นมันก็บ่มันก็บ่บ่ส่ำระยะเวลามันบ่ได้ส่ำคลิปยาวเนาะเพราะเราเคยลงคลิปยาวแล้วมื้อละประมาณห้าคลิปหกคลิป บาดนี้พอหลังๆมามันเริ่มลงคลิปยาว เริ่มลงคลิปยาวตลอดตลอดตลอดคลิปสั้นก็มีบ้างเป็นบางบางอันแต่ว่าจะพยายามคือพยายามลงคลิปยาวให้มันได้ตามที่เราตั้งไว้ให้มันส่ำกันทุกมื้อหรือเพิ่มขึ้นอีกมื้อละโพสต์นะคะ ปรากฏว่ายอดการรับชมมันบ่ลดค่ะ ตื่นเช้ามาคือจั่งมื้อเช้ามานี่ตื่นตื่นขึ้นมานี่บ่ลดค่ะ ยอดรับชมบ่ลด แถมเหรียญก็เพิ่มขึ้นนำจั่งซี้นะค่ะ ยอดเหรียญยอดรายได้ก็เปอร์เซ็นต์มันก็เพิ่มขึ้นนำเพราะว่าความสม่ำเสมอของเราโพสต์ทุกมื้อโพสต์สม่ำเสมออย่าให้มันแผ่วค่ะ ถ้าแผ่วมื้อใดก็คือยอดตกมื้อนั้นล่ะค่ะ จะบอกให้เลยว่าถ้าแผ่วแล้วก็คนที่อยากผ่านเด้อค่ะ คนที่อยากผ่านคุณต้องสม่ำเสมอค่ะ ความสม่ำเสมอระบบเขาจะเห็นเอง คือตอนแม่กุ้งเฮ็ดน่ะ คลิปบ่ได้ดีเด้อค่ะ ไปเบิ่งเลยยอดวิวยอดหยังบ่ได้มียอดแตกแสนแตกล้านแตกหมื่นเลยค่ะบ่มีค่ะยอดเบิ่งมีแค่แตกพันเป็นบางคลิปแค่นั้นค่ะจากหลักหลักร้อยหลักพันแค่นั้นนั่นล่ะแต่ว่าอาศัยความขยันสม่ำเสมอเรื่อยๆเรื่อยๆทุกมื้อทุกมื้อระยะเวลานี่ความถามว่า challenge สำเร็จทุกสัปดาห์บ่บ่ค่ะบ่ได้สำเร็จทุกสัปดาห์ขึ้นอยู่กับระบบเพิ่นจะส่งเครื่องมือมาให้เราแต่ว่าเพิ่นก็จะเบิ่งความสม่ำเสมอของเราที่สำคัญนะคะเฮ็ดสม่ำเสมอค่ะยอดวิวยังบ่ทันได้สำคัญดอกค่ะตอนที่ยังบ่ทันได้ผ่านเฮ็ดให้มันสม่ำเสมอก็พอค่ะเดี๋ยวระบบเขาจะส่งเครื่องมือมาให้เราเองเนาะค่ะนี่ค่ะตามที่แม่กุ้งเฮ็ดมาแม่กุ้งเฮ็ดมาจั่งซี้ก็เลยผ่านเนาะค่ะก็เลยเอามาแชร์บอกเพื่อนๆต่อจ้า